Member เติม s แสดงว่าคำที่อยู่ข้างหน้า member มันจะต้องบวกคำนามพหูพจน์เท่านั้น ตอบข้อ A เพราะว่า all บวกคำนามที่เติม s members เติม s ก็สามารถใช้ all ได้เลยค่ะ
Open ดูเรียน เย้
นี่คือซีรีส์ติว TOEIC ฟรีใน 1 เดือนนะคะ มีทั้งหมดอยู่ 10 ep ค่ะ ถ้าเรียนจบ 10 episode 10 บทเรียนเนี่ย รู้ grammar ไปพร้อมสอบได้แน่นอน และ episode แรกนะคะ เป็นเรื่องของ determiner หรือว่าคำนำหน้านามค่ะ เรื่องนี้เลย จะบอกเรื่องนี้ออกสอบบ่อยมากนักเรียนค่ะ ออกสอบทุกครั้งจริง ๆ ค่ะ มาดูข้อแรกกันนะฮะเขาบอกว่า The editor asked for assistance with her new coming magazine, but ขีด of the employees are available นะฮะ ประมาณว่า editor คือบรรณาธิการเนี่ย ก็ขอ assistance with her new coming magazine ก็คือขอความช่วยเหลือกับ magazine ที่กำลังจะมานะฮะ แต่จุดๆสักอย่างนึงค่ะพนักงานว่างนะฮะ available นะคะอ่ะ ดูข้อ A ถ้าแปลเนี่ยคำว่า much นะฮะแปลว่ามากค่ะ ใช้กับคำนามที่นับไม่ได้นะฮะ ส่วน each เนี่ยแปลว่าแต่ละคนแต่ละสิ่ง none ก็คือไม่มีเลยนะฮะ แล้วก็ little แปลว่าน้อยนักเรียนขาข้อนี้เนี่ยถ้าเราดูความหมายเนาะหนึ่งค่ะ มันมีคำว่า but อยู่ตรงนี้เห็นปะ but อยู่นี่ค่ะ แสดงว่ามันต้องมีความค้านกัน ประมาณว่าคนนี้ไปขอความช่วยเหลือ แต่สักอย่างหนึ่งว่างค่ะคำตอบคือ แต่ปุ๊บเนี่ยต้องไม่มีใครสักคนเลย ที่ว่างมาช่วยถูกไหมฮะ ข้อนี้คือไม่มีตอบคำว่า none ข้อ C ค่ะ ต่อไปข้อ 2 ค่ะ เป็นเรื่องของการใช้ pronoun ที่วางอยู่ข้างหน้าคำนามนะฮะเขาบอกว่า Robinson Logistics decided to promote new delivery services to increase profits นะฮะ ประมาณว่าบริษัทชื่อนี้ค่ะ เป็นชื่อบริษัทนะฮะ ตัดสินใจที่จะโปรโมทค่ะ บริการการส่งของเพื่อที่จะเพิ่ม profits แปลว่ากำไรเป็นคำนามนะฮะ แสดงว่าคำที่อยู่หน้าคำนามมันต้องแปลว่าของสักอย่างหนึ่ง แต่มันจะเป็นของใครล่ะคำว่า its แปลว่าของมันนะฮะ our คือของพวกเรา his ก็คือของเขาที่เป็นผู้ชายนะฮะ แล้วก็ my ก็คือของฉัน คำถามคือข้อนี้มันอ้างถึงอะไรคะ เรามองข้างบนค่ะ จะเห็นคำว่า Robinson Logistics ซึ่งเป็นบริษัทนักเรียนขาไม่ใช่ตัวคน ไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่พวกเรานะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทไม่ใช่คน มันเป็นสิ่งของคำตอบคือของมันค่ะ ข้อ A นั่นเองค่ะ ต่อมานะฮะ ข้อ 3 เขาบอกว่าขีด department is led by Mr. Walker, who has been awarded the best manager 3 years in a row นะฮะ มีคำศัพท์น่าสนใจมากนั่นเองนะคะ มองจากข้อ A มีคำว่า these มีคำว่า their มี those แล้วก็มี this นะฮะ อย่างแรกเราต้องรู้ก่อนว่าคำว่า those กับคำว่า these เนี่ยนะคะ มันจะบวกคำนามที่เติม s เป็นพหูพจน์เสมอค่ะ อย่างแรกต้องรู้ก่อนค่ะคำว่า these แปลว่าเหล่านี้คำว่า those แปลว่าเหล่านั้นนะคะสองคำนี้เนี่ยมันจะบวกคำนามที่เติม s เสมอ อย่างเช่นคำว่า these boys เด็กชายเหล่านี้ those cars รถเหล่านั้นค่ะ แสดงว่าตรงนี้เนี่ยคำนามที่ตามหลังมาต้องเติม s department ข้างบนไม่เติม s แสดงว่าใช้สองคำนี้ไม่ได้ เราขีดฆ่าได้เลยค่ะ ไม่ตอบไปดูข้อ B กับข้อ D dog คำว่า their เนี่ยแปลว่าของพวกเขานะฮะ ซึ่งต้องมีการพูดมาก่อนหนึ่งรอบ เราถึงจะรู้ว่าของใคร พวกเขาคือใครอะแต่คำว่า this มันแปลว่านี้เฉยๆค่ะสองคำนี้สามารถไว้หน้า department น่าจะได้ แต่ว่า their มันงงๆนั่นเองค่ะ เราไม่มีการพูดถึงไม่สามารถขึ้นต้นประโยคได้ เพราะมันจะงงมากค่ะคำตอบคือ department ไม่เติม s สามารถใช้คำว่า this ซึ่งมันจะบวกคำนามเอกพจน์ค่ะ ก็คือ department ไม่เติม s ได้เลย แปลว่า this department แผนกนี้นะฮะ is led by Mr. Walker ถูกนำโดยคุณ Walker ซึ่ง who has been awarded เขาถูกได้รับรางวัลนะฮะ เป็น the best manager 3 years in a row สำนวนค่ะคำว่า in a row แปลว่าต่อเนื่องก็คือ 3 ปีต่อเนื่องมาเลย ข้อ 4 ค่ะ เขาบอกว่า there must be ขีด misunderstandings เติม s นะฮะ about the ingredients as the product cost unexpectedly turned out to be overpriced นะฮะ มาดู choice กันค่ะ มีคำว่า any some every แล้วก็ each นะฮะ สิ่งที่เราต้องดูคือต้องตัด choice ก่อน อย่างแรกค่ะคำว่า misunderstanding ตรงนี้เนี่ย เป็นคำนามที่มันเติม s การเติม s หมายความว่าอะไร หมายความว่าคำที่นำหน้า มันจะต้องบวกคำนามพหูพจน์เสมอค่ะ อย่างแรกที่เราต้องตัดทิ้งคือคำว่า every กับคำว่า each สองคำนี้มันจะบวกคำนามเอกพจน์เสมอค่ะ อย่างเช่น every day day ไม่เติม s นะคะ each person person ก็คนเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยตัดข้อ C ทิ้ง และตัด D dog ทิ้งก่อนเลยค่ะ ต่อไปเหลือคำว่า some กับ any นะคะจะกาคำไหนดีอ่ะสองคำนี้สามารถบวกคำนามเติม s ได้ทั้งคู่ค่ะ แต่สิ่งที่ต้องรู้นะครับ any จะใช้กับประโยคปฏิเสธ แล้วก็ประโยคคำถามค่ะ เพราะฉะนั้นจากการ any ได้เนี่ย อย่างน้อยต้องมีปฏิเสธ คือมีคำว่า not ซึ่งข้างบนไม่มี 2 คืออาจจะต้องมี question mark คือเป็นประโยคคำถาม ซึ่งไม่มีค่ะ ส่วนคำว่า some ใช้กับบอกเล่า ข้อนี้เนี่ยมองปุ๊บ เราก็กาได้โดย ไม่ต้องแปลก็ได้ตอบข้อ B boy ค่ะ แปลว่า there must be some misunderstandings ก็คือมันจะต้องมีความเข้าใจคลาดเคลื่อน หรือเข้าใจผิดบางอย่างนะฮะ เกี่ยวกับ the ingredients แปลว่าส่วนผสมค่ะ as the product cost แปลว่า เพราะว่าต้นทุนสินค้าเนี่ยมัน unexpectedly turned out แปลว่ากลับกลายมาเป็นโดยไม่คาดคิดนะฮะ ว่าเราเนี่ยกำลังถูก overprice ก็คือราคาเนี่ยมันเกินกว่าที่ตลาดกำหนดไว้ค่ะ ตอบข้อ B เพราะว่ามันเป็นประโยคบอกเล่าธรรมดานี่แหละค่ะนะคะไปดูต่อข้อ 5 กัน เขาบอกว่า To work as a team แล้วก็ขีด members should have the same goal, vision and expectation นะคะ ประมาณว่าการจะทำงานเป็นทีมได้เนี่ยนะ members เติม s ค่ะ ควรจะต้องมี same goal เป้าหมายเดียวกัน vision วิสัยทัศน์เดียวกัน expectation ความคาดหวังเดียวกันค่ะ ทั้งหมดนี้ไม่ต้องแปล เราดูแค่คำว่า member เติม s ก็อาจจะตอบได้เลยค่ะ ดูจาก choice นะ มีคำว่า all มีคำว่า none a little และมีคำว่า one ค่ะ เธออย่างแรกนะ member เติม s แสดงว่าคำที่อยู่ข้างหน้า member มันจะต้องบวกคำนามพหูพจน์เท่านั้น ถ้าดูจาก choice นะคะคำว่า all แปลว่าทั้งหมดเนี่ย มันจะบวกคำนามพหูพจน์เติม s เสมอค่ะคำว่า none แปลว่าไม่มี ไม่มีแสดงว่าไม่ต้องมีคำนามตามนะคะ ส่วน a little เนี่ยมันแปลว่าน้อย มันจะบวกคำนามเอกพจน์ซึ่งนับไม่ได้นะคะคำนามที่นับไม่ได้จะไม่สามารถเติม s ได้ และคำว่า one แปลว่า 1 ใช่ไหมมันต้องบวกคำนามที่เป็น 1 คือเอกพจน์เสมอค่ะ ข้อนี้เนี่ยถ้าเรารู้ว่ามันเติม s หรือไม่เติม s ตามหลังคำนามเหล่านี้นะคะเราจัดการได้เลยคำตอบมีอยู่ข้อเดียวที่เป็นไปได้คือข้อ A ค่ะ แปลว่าอะไรคะ ตอบข้อ A เพราะว่า all บวกคำนามที่เติม s members เติม s ก็สามารถใช้ all ได้เลยค่ะ แปลว่าสมาชิกทั้งหมดเลยค่ะ ข้อนี้ตอบ all เพราะว่า member เติม s นะคะ ถ้าไม่เจอ all นะคะ เราสามารถใช้คำอื่นแทนได้นะคะ เช่นคำว่า many, a lot of หรือ a number of ค่ะ แปลว่าเยอะความหมายเดียวกันหมดเลย นี่คือ episode แรกของซีรีส์ติวฟรี 1 เดือนค่ะ เห็นไหมคะ แค่รู้เทคนิคก็สามารถทำข้อสอบได้ โดยไม่ต้องแปลแล้วค่ะ episode ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรติดตามได้เร็วๆนี้นะคะ แต่นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของคอร์สครูดิว TOEIC เท่านั้นค่ะ ถ้าใครสนใจเรียน TOEIC หรือว่าอยากได้การันตี TOEIC 750 เนี่ย สามารถทักแชทเข้ามาหาเพจครูดิวได้เลยค่ะ